O:IC REPORT
โอเคพร้อมนะครับ5 4 3 2
สวัสดีครับ ผมนายธนทัศน์ชัยอานะครับ วันนี้ O:IC REPORT นะครับอยู่กับกองของ MV เพลงเธอโดนใจของคุณแกงส้มนะครับรู้จักไหมครับคุณแกงส้มนะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยมีสาวๆเต็มกองเลยครับผมได้ข่าวว่าใช้นางเอก MV เนี่ยเยอะมากๆจริงนะครับเราไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศจะแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งน่ารักฮิฮิขนาดไหนนะครับไปเจอกันนะไปดูเลยครับผม เมื่อกี้แอบเห็นนางเอกคนหนึ่งนะครับ ซ่อนอยู่นะครับในซอกหลืบนะฮะยังไงเราขอเชิญไว้นิดนึงนะครับขอเชิญหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ชื่อนิกกี้ค่ะ
ร่วมงานคุณแกงส้มไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะน่ารักดีไม่ถือตัว
ครับผมเพราะว่าคุณแกงส้มบอกว่าถือไม่ได้นะครับ มันหนักมากจริงนะฮะก็ไม่รู้จะถือตัวไปทำไมนะฮะ ครับถ้าพูดถึงเนื้อหาของเพลงเธอโดนใจของคุณแกงส้มนะครับต้องบอกว่าเป็นเนื้อหาที่น่ารักเหมือนกันนะฮะก็คือบอกว่าเวลาเรารักใครสักคนเนี่ยเราจะใช้ความรู้สึกมากกว่าใช้สมองแบบว่าที่เป็นแบบเหตุผลนะเพราะเราแบบปล่อยใจไปกับมันอะไรเงี้ยนะครับส่วนใน MV นะครับก็อย่างเมื่อกี้เจอนางเอกไปแล้วหนึ่งคนนะฮะตอนนี้ก็มาอีกหนึ่งคนเรื่องราวก็คือเหมือนกับว่า เราดู Instagram แล้วก็แบบว่ามโนฝันไปนะฮะว่าได้อยู่กับสาวๆทั้ง4คนอะไรอย่างนี้โอ้โหเป็นใน MV ที่ผมเชื่อว่าหนุ่มๆต้องอิจฉาคุณแกงส้มมากนะฮะอย่างซีนนี้นี่ จะมีสาวหนึ่งคนนะฮะทำขนมอาจจะต้องมีการเข้าไปร่วมทำขนมด้วยกันแน่อะไรยังไงอะไรยังไงนะฮะยังไงติดตามให้ดีครับผม
เหตุผลที่คนหนึ่งจะรักคงไม่ต้องมากมายนักแค่เรารู้จักฟังเสียงของหัวใจฉันนั้นพบคำตอบว่าเพราะอะไร หมดทั้งใจถึงมีเพียงเธอ
ครับผมและเราก็อยู่กับนางเอกหนึ่งคนนะครับของคุณแกงส้มนะครับนี่ก็คือพี่โมนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับนะฮะเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับน้องแกงส้มครับ
สนุกมากค่ะเขินมากด้วย
น้องแกงส้ม ซีนที่ถ่ายไปคือซีนทำ
เช็ด
ก็คือทำขนมนะแล้วก็ครีมเลอะปากอะไรอย่างงี้ก็มีเลอะแบบโรแมนติกนิดนึงนะเช็ดครีมให้อะไรอย่างงี้ก็มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันไปครับกับซีนนี้ใช่ครับ
ใช่ใช่ทำ
อ๋อคือจริงๆมีความสุขตั้งแต่เช้าแล้วครับนะฮะสำหรับการถ่าย MV ตัวนี้นะครับเพราะว่าเราทำงานเราก็ต้องหาความสุขการทำงานให้ได้นะฮะซึ่งผมก็พยายามอยู่นะฮะกับการหาความสุขการทำงานในวันนี้นะฮะครับ นะฮะ
ก็ไม่รู้ทำไมเธอน่ารักจังแต่ที่รู้คือฉันกำลังรักเธอเหตุผลที่ฉันละมาคือเธอโดนใจ
และเราก็อยู่กับนางเอกหนึ่งคนนะครับของคุณแกงส้มนะครับผมนะฮะก็แนะนำตัวหน่อยนะครับชื่ออะไรครับ
ค่ะมุกวรณิษฐาวรวงศ์ค่ะ
ครับผมก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเนาะก็อาจจะเจอน้องอยู่ในซีรีส์บ้างนะครับเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับพี่แกงส้มครับ
ค่ะพี่แกงส้มน่ารักค่ะพี่แกงส้มสอนเล่นอะไรอย่างงี้เออ
นะฮะ เมื่อกี้เรามีการเตรียมเอาไว้แล้วนะฮะน้องก็เลยพูดดีมากนะฮะ
20 บาท
นะมีแค่นี้แหละครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่วันนี้เป็นเรื่องราวของการเล่นดนตรีนะครับก็เห็นน้องเล่นกีตาร์แล้วก็มีผมเล่นเปียโนเล่นคีย์บอร์ดด้วยนะครับก็อีกเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่ารักน่ารักครับผม
ทำอะไรแค่ได้จ้องตาพาให้หัวใจมันหวั่นไหว
ครับ
แบบว่าเห็นหน้าเธอเมื่อไรเป็นต้องกลับไป นอนเพ้อก็ไม่รู้
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับบรรยากาศของการมากองเพลง เธอโดนใจนะครับถ่าย MV ของคุณแกงส้มนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นหนุ่มๆก็คงฟินไปตามๆกันนะครับน่ารักคิคุมากๆนะฮะ ใช้คำว่าอยากจะติดตามรอเกาะขอบ MV ดูเลยทีเดียวนะฮะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับกับO:IC REPORT นะครับอยากจะฝาก MV ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับกับเธอโดนใจวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับรับรองว่าได้ฟินกับความน่ารักของผมแล้วก็สาวๆทั้ง4คนนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วกันที่ติดตามนะครับแล้วยังไงเราเจอกันใหม่นะครับผมแล้วเจอกันครับวันนี้ผมธนทัศน์ชัยอัดรายงานจาก O:IC REPORT ครับผมเจอกันครับเย้ O:IC yeah.